เมื่อวานพากฐินไปตรวจเลือดกับคุณหมอทูที่โรงพยาบาลคริสตัลเพชรมาค่ะ แต่แม่ไม่ได้ถ่ายคลิปตอนที่ตรวจเลือดไว้นะคะ แค่ขออนุญาตคุณหมอบันทึกเสียงตอนอธิบายค่าเลือดไว้ค่ะ ที่เลือกตรวจที่นี่เพราะว่าคุณหมอทูนี่เขาเลื่องชื่อในการอ่านค่าเลือดมากๆค่ะ อันที่ทำให้แม่อึ้งมากๆก็คือคุณหมอรู้ว่าเมื่อวานกฐินกินข้าวน้อยกว่าเมื่อวันก่อน
ก็แม่ให้เม็ดเม็ดที่น้อยกว่าเมื่อวันก่อนจริงๆอ่ะ
ผลการตรวจเลือดของกฐินเมื่อวานก็คือดีแล้วก็ปกติทุกอย่างเลยค่ะ ร่างกายจะดีได้มันก็ต้องมาจากอาหารเนาะ ต้องขอบคุณพอดีมากๆเลยค่ะ ที่เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้สุขภาพของกฐินดี แม่เอาคำพูดของคุณหมอมาให้ฟังนิดนึงนะคะ อันนี้คือขออนุญาตคุณหมอทูแล้วนะคะ
แล้วตอนนี้ผมเชื่อว่าอาหารที่เจ้าของให้กินอ่ะมันค่อนข้าง balance ดี ก็คือหมายความว่าโปรตีนไม่ได้มากเกินไปขนมไม่ได้มากเกินไป เพราะว่าถ้าขนมมากเกินไปต่างๆเนี่ยBUN มันจะเกิน 25 หรือเข้าใกล้ 25 นะครับแคลเซียมกับฟอสฟอรัสนะครับคือ 9.6 ต่อ 4.6 ก็คือ 2 ต่อ 1 นั่นแสดงว่าต่อมพาราไทรอยด์ก็ทำงานได้ปกติ คราวนี้ total protein เนี่ยประกอบด้วยอัลบูมินโกลบูลินก็ปกติ คราวนี้ก็6ขวบเนี่ยเอา A กับ G ไปหารกันก็ได้ 1.0 1.0 คือดีมาก เพราะจริงๆประมาณ6ขวบตัวเหลือแค่ 0.7 0.6 แล้วด้วยซ้ำก็ถือว่าตอนนี้แสดงว่าทุกอย่างเขาปกติดี total bilirubin point ตัวเหลืองไม่มีนะครับคอเลสเตอรอลปกติอะไมเลสย่อยแป้งไลเปสย่อยไขมันแสดงว่าตับอ่อนก็ปกติ แล้วก็ตัว red wine คือ 149 คือ 150 บวกลบนิดหน่อย แสดงว่าตัวนี้กินข้าวได้ปกติไม่ได้ขาดธาตุเหล็ก แค่สักเมื่อวานกินข้าวน้อยกว่าวันก่อนแค่นั้นเอง
เนี่ยค่ะคุณหมอทูพูดจริงนะคะว่ากฐินกินข้าวน้อยกว่าเมื่อวันก่อน การที่ผลตรวจเลือดของกฐินดีมันก็เป็นการ confirm นะคะว่าที่ผ่านมาเราสองคนเลือกสิ่งที่ดีให้กฐินถูกต้องแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเม็ดเม็ดพอดีที่เราเลือกให้กฐินกิน รวมถึงการพากฐินไปเที่ยวที่ต่างๆ ให้เขามีความสุขในการใช้ชีวิตสำหรับเราสองคน การที่เป็นพ่อแม่หมาก็ไม่ได้ต้องการอะไรมากมายไปกว่าการที่ลูกมีสุขภาพที่ดี มีความสุขแข็งแรงอยู่ด้วยกันกับเราไปนานๆก็พ่อกับแม่รู้สึกแบบนี้จริงๆอะ
หูแม่ซึ้งอ่ะ ถิ่นจะอยู่กับพ่อแม่ไปนานๆเลย คลิปนี้ถิ่นไปก่อนนะบาย